สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวการ์ดจระเข้แสนน่ารัก1วันราคา 35 บาทนะเราไปดูความสามารถของการ์ดนี้กันก่อนนะครับ ความสามารถที่1นะเมื่อก่อสร้าง3หลังนี่ก็จะมีโอกาส 60 เปอร์ย้ายไปยังตำแหน่งจุดยืนนะทำให้แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละ10 เปอร์ความสามารถนี้เป็นความสามารถแปลนก่อสร้างนั่นเองนะครับผมเมื่อตกพื้นที่ของฉันมีโอกาสนะครับ 60 เปอร์ล็อกค่าพันทางเมืองที่ถูกคูณแล้วก็สุ่มค่าพันทางคูณ2คูณ4คูณ8มีล็อกเมืองคูณแล้วก็สุ่มค่าพันทางคูณ2คูณ4คูณ8ให้ด้วยนะครับ เมื่อฉันก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือตกแลนด์มาร์คของฉันก็จะมีโอกาส 99 เปอร์เลือกพื้นที่ของฉันแล้วเปิดโอลิมปิกนะครับว้าวมีเปิดโอลิมปิกให้ด้วยนะหมดแล้วความสามารถที่1มาต่อที่ความสามารถที่2นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนย้ายทันทีหรือวาร์ปก็จะมีโอกาส 60 เปอร์เรียกตัวฝ่ายตรงข้ามมาที่ฉันนะความสามารถนี้เป็นความสามารถบอทดึงนั่นเองนะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับก่อสร้างแลนด์มาร์คก็จะมีโอกาส 60 เปอร์ที่เราจะได้แลนด์มาร์คด้วยนะครับความสามารถนี้เป็นความสามารถโดรนก๊อปปี้นั่นเองนะครับผมอย่างนั้นหมดนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามก่อสร้างแลนด์มาร์คก็จะมีโอกาส 60 เปอร์ยิงระเบิดตามใจชอบนะครับว้าวมียิงระเบิดด้วยหมดแล้วความสามารถที่2เซตจะเล่นก็มีนะครับหมวกอาร์คชิว บัตสวิตฟองสบู่ รองเท้าดรอปซูเปอร์เดมชั่นและก็การ์ดเชิญกับดักนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จระเข้แสนน่ารัก1วันราคา 35 บาทเนี่ยเอาไปเล่นแล้วมันสนุกหรือเปล่านะครับผม มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อีโวคีมุนนะครับว้าวอีโวคีมุนเนี่ยมาพร้อมกับ buff เลยนะ ใส่นะครับตุ๊กตากักขังดำใส
เย้ ได้เล่นเป็นคน่แรกทอยลูกเต๋า
รองเท้าหมีนินจาใส่แปนยานดาร์กแล้วก็โดนบอดี้การ์ดหุ่นเลกาด้วยนะว้าวยังโหดเลยครับคีมุน
เกมเศรษฐี
บรรลุบัน ฟ้าบ เคลื่อนย้ายไปในแถว แปนว่าไงแปนไม่ติดนะแปน ฮะ <coughs> เบิ้ล8นะ ว่าไงแปนติดนะ หมวกอาร์คิวไม่ชาร์จโล่นะ
สำเร็จ
เปิดเทศกาล
สำเร็จ
ยังไงเนี่ย
ตาฉันแล้ว
ไม่มีอะไรไม่เดินหน้าถอยหลังนะ บอสสวิตไม่เดินหน้าถอยหลังถอยก้าวนิดนึงงามไส้
เสี่ยงดวง
พายุฝน ออกไปสร้างแลนด์มาร์กนะคิมุน ปั๊บค้างคุกเลย ดำช้อน ยังไงเนี่ย เบิร์นสิไป โอ้โชคดีที่ไม่โดนตีนแมวคีมุนนะ เดี๋ยวเพิ่งถอยกลับหลังเพื่อนใจเย็น <coughs> ถอยกลับหลังนะ ตีนแมวมาไหม
ขโมยสำเร็จ
ตีนแมวมา ฟับโดนบังคับจ่ายเงินนะโอ้โห 73M
ป้องกัน
ยังไงเนี่ยใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ตาฉันแล้ว
มีขังไหมเนี่ยมีขังไหมเนี่ย <laughs> 200 M อ่ะกูไป เราจะเบิ้ลสองนะเบิ้ลสองได้ไหม เบิ้ลสองก่อนได้ไหมเบิ้ลสองก่อนได้ไหม ออกสี่ ยังไงแปนติดนะ แปนติดแปนติดไปมุมไปนี่พิเศษในลูกรองเท้า เปิดเทศกาลนะครับเปิดเทศกาล เดี๋ยวเราจะ ไปมุมไปนี่พิเศษ ไปแดงฉาน ปั๊บ กับดักมานะครับกับดักมา เปิดเทศกาลเข้าไปทีนึงติดหมวกที่เป็นบัฟนะ เชิญไหมตังไม่พอเชิญนะครับตังไม่พอเชิญ ต่ออีกสองได้
12
ยังไง
โปรดเลือก
รองเท้ารองเท้าห่อไปสร้างแลนด์มาร์กนะ เปิดเทศกาลทีนึง เราจะห่อไปสร้างแลนด์มาร์ก ตรงไหนดีนะ <laughs> ขอคิดก่อนนะ ถ้าเราห่อมาตรงนี้ฟับ
การไม่มา
มีชาร์จโลดหน่อยเลยลูก เปิดเทศกาลทีนึงอ้าว หมวกบุรณะขังไปทีนึง ยังไงเนี่ย ไม่ตัดการ์ดโททุกคนตัดการ์ด85ไม่ตัด สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลย9 9ได้อยู่นะก็ถอยแม่นอยู่นะ ใบแดงของฉัน หาที่หลบกันดีกว่า <laughs> มาแถวนี้ก็ได้วะ <laughs> ฟับดีนึงรองเท้าเหาะนะ
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาลทีนึง สบายสบาย300กว่าเอ็มนะ ถ้าเราเหาะมาตรงไหนดีนะเหาะไปไกลเขาดีกว่า ฟับ
โปรดเลือกพื้นที่
แล้วก็ เปิดเทศกาล
พิธีมอบรางวัล
ฮะ อ้าวไม่มีอะไรนะขายโอ้ไม่ขังฟองเลยทุกคน เชิญมาเพื่อนมา ปั๊บปกติอย่างเงี้ยก็ขังฟอง ขี่มุนนะขี่มุน เหาะไปสร้างแลนด์มาร์คปั๊บสบายสบายนะ เอาง่ายขี่มุนเบิ้ลสองไปทีนึง
2
อัพแบนติดบังคับจ่ายเงิน
การไม่มาสำเร็จ
ระเบิดลงระเบิดลงนะ ยังไง ถอยกับหลังไปทีนึงเตะไปทีนึงโอ้โหเตะเราไปด้วยนะหมวกหลุดเหรอ หมวกหลุดนะครับหมวกผมหลุดนะ
ตาฉันแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ย <laughs> ผมไม่ได้โดนบังคับย้ายนี่หว่าแม่ ไปลบยาวๆ
12
แปนว่าไงแปนติดนะแปนติดแปนติด
การได้มาสำเร็จ
ปั๊บ รองเท้าว่าไงรองเท้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาลทีนึงติดคุ้มกันก็นะติดโล่ทองติดโล่ทอง
ตาฉันแล้ว
มาซื้ออยากชนะคีมุนอ่ะ เบิ้ลสองได้ไหม ฮะ <laughs> เดี๋ยวผมจะเบิ้ลสอง
ไม่นะ
ออก12เฉย ยังดีนะตกเมืองเขาที่แบบที่ไม่ใช่แลนด์มาร์กนะ เปิดเทศกาลไปทีนึง เด้งเมืองแพงแล้วนะถ้าตกกับดัก ฟับ เด้งดึงขังมับเรียบร้อย
ฮ่าฮ่าฉันคือ
มา เจอกับ เอโรนี่นะ
กันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เอโรนี่ตัวอีโวนะครับ
คนแรกทอยลูกเต๋า
อีโวเอโรนี่โอ้
สู่ Line เกม
จังโหดเลยใส่สลับหลุมดำมาด้วย ว้าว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  เบิ้ลสองไปนะครับเบิ้ลสองไป แปนว่าไงแปนไม่ติดนะ เบิ้ลได้ไหม
6
อันเดียวหกกดเต็ม max เลยออกหก <laughs> โอ้ อะไรครับเนี่ย
4
ยังไงเนี่ย วิ่งไหมเลสมอนวิ่งนะครับ ติดตั้งวงเวท
การได้มาสำเร็จ
โดนกระปีไม่ติดนะกลับเมือง บอทไม่เรียกนะ เรียกไปทีนึงบอทดึงนะครับโคมก็หายเลย ยังไงเนี่ย แปนไม่วิ่งนะ ถอยสองไป
12
แปนวิ่งไหมแปนวิ่งนะ สุ่มสร้างมันมาร์กนะครับ
การได้มา
โดกปี้ไม่ติดระเบิดไม่ลงโอ้โห ยังไงเนี่ย
การได้มา
<coughs> บังคับย้ายทีนึงติดหมวกนะหมวกหมดแล้ว อัดบอดดึงบอดดึงนะครับบอดดึง ยังไง ถอยสองไปนะ
12การได้มา
ไปไหนก็ได้ ระวังมีคำเตือน victory นะเพื่อน
การได้มา
อัดเดียวกันวิกไม่ออกอีกโอ้กันวิก90 เปอร์ไม่ออกนะระเบิดลงไปทีนึง
ได้มา
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
การได้มาสำเร็จ
ไอ้ยังไง ระเบิดลงนะครับออกไปดีๆลูกออกไปดีๆออกไป5นะ ว่าไงแป้นติดนะครับแป้นติด ไปมุมไปที่พิเศษไปเนี่ย
สำเร็จ การได้มาสำเร็จ
เดี๋ยวนะวางกับดักก่อน <coughs> เปิดเต็มกลางไว้จึงติดหมวกนะ มีอะไรออกบ้างไหมเนี่ย ไม่มีอะไรออกนะ ถอยเป็ดไป ลบการทาสีคืนกันวิกออกนะ กันวิกออกกันวิกออกเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เบิ้ลได้ไหม เบิ้ล2ได้นะครับเบิ้ล2ได้ แบนไม่ติดนะ เบิ้ล2ได้ไหม เบิ้ล2ได้นะครับเบิ้ล2ได้ ไม่เปิดเทศกาล99เปิดไม่เปิดเทศกาลทุกคนโอ้โห สุดยอดไปเลย
การได้มาสำเร็จโปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาลนะ
ตาฉันแล้ว
ไม่เชิญด้วยนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะผม งานเข้าผมห่อผิดห่อมาผิดอ่ะ ถอย6ได้ไหม6ไม่เบิ้ลอ่ะ ได้อยู่ได้อยู่
ขโมยสำเร็จ
ขโมยลูกกาทีนึง
การได้มาสำเร็จ
อึ๊บ รองเท้าเอ้ยรองเท้าออกนะ เดี๋ยว รองเท้าออกถ้าเกิดผมเปิดเทศกาลเขาจะหลุดจากกรงใช่ไหม ต้อง warp ก่อนต้อง warp ก่อนแล้วก็ไปที่ของฉัน ปั๊บ
โปรดเลือกพื้นที่
เดี๋ยวนะบัตรเชิญติดใช่ไหม เปิดเทศกาลก่อนนิดนึง เสียดายนะกับดักผมไม่ติดถ้ากับดักผมติดผมจะไปวางก่อหลังจะได้ห่อได้ไงปั๊บ เอ้า งามไส้ ห่อที่เผื่อไม่เนเทศนะ สีกลับคืนมา เบิ้ลไปแล้วนะครับเบิ้ลไปแล้ว ยังไง ต่อยสองได้อีก เรียบร้อย มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
วินเทอร์นะ ตำนานวินเทอร์พร้อมกับ costume หมูยังโหดเลยทุกคน costume นี่เป็น bot ดึงนะเขาใส่หมวกอาร์คชิวมาใส่ปืนหมัด
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ยินดีต้อนรับสู่ Line เกมเศรษฐี
power แมวเหมียวมาใส่ บัตรเชิญของกระต่ายกระโดดมาแล้วก็ shooter ฟองสบู่หลุมดำนะว้าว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  เราถอยหลังไปก่อนไหม ถอยหลังไปก่อน
12
ปั๊บเคลื่อนย้ายไปในแถว ฟาบ แปนว่าไงแปนไม่ติดนะครับแปนไม่ติดนะ เบิ้ลลูก เบิ้ลตีได้นะ แปนว่าไงแปนติดชาร์จโล่ไว้ ไปมุมไปนี่พิเศษบ้างไหมเนี่ยไปนะครับไป
โปรดเลือกพื้นที่
ปั๊บ กับดักวาง เปิดเทศกาลไปทีหนึ่ง เราจะไปตรงไหนดี อัพบอทดึงโอ้เดี๋ยวผมป้องกันเลยแหม ไปแดงชาน ชาโลใหม่ห่อไหมลูกรองเท้าน่ะรองเท้าห่อนะ
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาล
ทีมอบรางวัล
ห่อฟับบอทดึงไหมเนี่ยบอทเขาไม่ดึงนะ ชาร์จโล่ ชาร์จโล่ชาร์จโล่
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาลเข้าไป
ทีมอบรางวัล ตาฉันแล้ว
มา <laughs> เบิร์นสองทีได้ไหมเบิร์นสองได้นะ
2
ปั๊บเด้งดึงลงเมืองแพง ห่อไปสร้างแลนด์มาร์ค ห่อไปสร้างแลนด์มาร์ค
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาล ปั๊บล็อกมังคูนนะทุกคนล็อกมังคูน ห่อไปตรงไหนดีนะตรงนี้แล้วกันปั๊บ
การได้มาสำเร็จ
เด้งดึง
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาล เลือกอะไรเอ่ย ริบบิ้นฟ้า เลือก ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะ ต่อยสองกับหลัง ยังไงเนี่ย โดดเลยโอ้โหแป้นติด
การได้มาสำเร็จ
ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย หลุมดำวางนะ ไม่เปิดเทศกาลโอ้90 เปอร์ไม่เปิดเทศกาลนะแล้วไม่ถอยกลับหลังด้วย ไว้เราเหรอวะ อ้าว ถอยกลับหลังปะเนี่ย เบิ้ลนะ ปั๊บมุดหลุมไหมเนี่ย กลับเมืองไหน เลือกที่จะกลับเมืองนี้กลับเมืองนี้นะ สลับหลุมดำ20 เปอร์ไปทีนึง ไงล่ะ <laughs> สลับหลุมดำ20 เปอร์นะอยู่ในเนี่ยบัตรสวิตฟองสบู่นะ ยังไง
การได้มาสำเร็จ
ระเบิดลงอ้าวระเบิดลงนะ ยังไงยังไง เปิดเทศกาลหรือเปล่าเอาเปิดเทศกาลไม่ถึงนี่หว่าเปิดเทศกาลไม่ถึงนะ
ชิโย
อัดดักด้วย มาบัตรสวิตถอยกลับหลังไม่ถอยกลับหลังนะผมเก็บเบิ้ลไว้อยู่ใช่ไหม เก็บเบิ้ลไว้อยู่ ฟับ หอไหมลูก รองเท้า รองเท้าไม่ออกนะ กับดักวาง
เลือกพื้นที่
เปิดเทศกาลไปหนึ่งติดโค้งกันนะ เชิญไหมเนี่ยบัตรเชิญบัตรเชิญเชิญเชิญมาทีนึง เบิร์น2ได้ไหมเบิร์น2ได้นะ
2 โปรดเลือกพื้นที่
ครับ รองเท้าว่าไงเกิบไปมุมไปที่พิเศษนะเปิดเทศกาลทีหนึ่งติดหมวกนะ อัดเจิญเข้าไปอีกหนึ่งขังไหมลูกมับขัง ตัดการหน่อย85 เปอร์น่ะ ชึกเข้าไปเรียบร้อย
ฮ่าฮ่าฉันคือ
มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ทอปิคอลเล่นหน้านะ ว้าวอย่างโหดเลยทอปิคอลเล่นหน้า
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ตัวอีโวนะครับมี หมวกดิชาร์จ
ยินดีต้อนรับสู่ Line เกมเศรษฐี
บัตรเชิญกุหลาบต้องสาบ แกนหลุมดำแล้วก็โดนก๊อปปี้ซุปเปอร์เดมชั่นโอ้ยังโหดเลยทุกคน เคดาร์กกับทั้งตัว ยังไง
การได้มา
โดนก๊อปปี้ติดนะ หลุมดำวางไหนเนี่ยหลุมดำวางนะสลับหลุมดำ20 เปอร์ทีนึง บอทไม่ดึงนะ มีโคมป้องกันไหมเนี่ย ถ้าไม่มีโคมป้องกันเนี่ยอันตรายหน่อยนะ เบิร์น2ไปนะครับ
การได้มาสำเร็จ
สร้างแลนด์มาร์ค สลับหลุมดำ20 เปอร์ บอทเรียกโอ้โหหมวกหลุดนะ ไงเอ่ยไงเอ่ย โอ้ย5ไปทีนึง
การได้มาสำเร็จ
โดนก็ปี้ติด ไปมุมไปนี่พิเศษนะ ไม่สลับหลุมดำนะ อัพบัตรเรียกแล้วโอ้โหหมวกหลุดกระจายเลยนะ ทอปิคอลเลนน่า เดี๋ยวไม่ได้ต่อย8โอ้โหแต่เบิ้ล2ออก8เรียบร้อย <laughs> โอกาส โดนสูงมากๆเลย มีอะไรมั่งเนี่ย ขอให้เต๋าผ่านไปตรงข้ามมีโอกาส10 เปอร์สาบเป็นหุ่นไล่กานะ
โมยสำเร็จ
ไม่สาบนะไม่สาบ ยังไงเนี่ย ดูไปทีหนึ่ง ติดหมวก เชิญติดหมวก ยังไงเนี่ยเอาบัตรดึงไปทีหนึ่ง ว้า อัดสลับดำ20 เปอร์ โดนดูดนะ <laughs> โดนดูดสลับดำช่วยชีวิตไว้ ยังไงยังไง ตอน2ไป
12
แปดไม่ติดนะ ถอย9ไปทีนึง สร้างไหมสร้างไหมสร้างนะระเบิดลงวิธีนึงหรือเปล่าระเบิดลงด้วยระเบิดลงตรงไหนเนี่ยนี่ลงตรงนี้ ออกมาเบิ้ลนะ แปนว่าไงแปนไม่ติด แปนไม่ติด <laughs> ทำไมมันเป็นแบบนี้ใบแดงของฉัน ฟับชาร์จโล่ กับดักวาง รองเท้าว่าไงรองเท้าไม่ติดนะ เปิดเทศกาลไปทีนึงติดหมวกนะเชิญไหมเนี่ย เชิญไหมจ๊ะเชิญไปทีนึง ยังไงขังไหมไม่ขังนะ ตัดการไปนึงเอา
ยอดตาฉันแล้ว
ยังไม่ยอมล้มนะ3 ลูก 3ได้อยู่ ปั๊บ กับดักมานะครับกับดักมาลงเท้าเหาะด้วย
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาลไปนึง ยังไง ปั๊บขังฟองสบู่เรียบร้อย เป็นไงมั่งทุกคน
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
จระเข้แสนน่ารัก ก็เล่นสนุกอยู่นะการ์ดเนี้ย ใช่ไหม ถ้าใครนะครับอยากจะ <laughs> ซื้อมาเล่นนะก็มาซื้อได้ตรงนี้นะนี่ ราคา35 บาทนะซื้อได้3 ครั้งนะทุกคนมีเวลาอีก1 วัน กว่าๆนะว้าวอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย